อันนี้คือสถานที่ที่เขาไว้ จุดประทัดแก้บนนะครับเนี่ย อรุณสวัสดิ์นะครับสำหรับเช้าวันที่ 5 ของการเดินทางล่องใต้นะครับของ XMAX Story นะครับ ของผมแล้วก็ครอบครัววันนี้ เดี๋ยววันนี้คาดว่าเราจะเดินทางไปที่ วัดไอ้ไข่นะครับ วัดเจดีย์ไอ้ไข่ นะครับ ที่นครศรีธรรมราช ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันที่นครศรีธรรมราชนะครับ เดี๋ยวจะพานะครับคุณภรรยาไป ที่วัดไอ้ไข่ก่อน เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกันต่อไปที่น่าจะไปที่ ถนนที่สวยที่สุดนะครับของนครศรีธรรมราชอะไรชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ เสร็จแล้วก็จะไปต่อที่แกรนด์แคนยอนนครศรีธรรมราชสำหรับของวันที่ 5 นี้ แล้วก็ถ้าครบแล้วนะครับ ก็คาดว่าเราก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นกับกรุงเทพแล้ว ตอนนี้ชุมพรเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงแล้ว นะครับ คือถ้าไปอาจจะต้องโดนกักตัว 14 วัน เราก็คงไม่แวะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราคงอาจจะข้ามไปประจวบเลย นะครับ ถ้าเขายังไม่ประกาศเราก็อาจจะมีแวะให้ ลูกๆหลานๆได้เที่ยวชมประจวบกันหน่อย แล้วก็ค่อยเดินกันทางกันต่อนะครับ ก็สำหรับเช้านี้เดี๋ยวผมขอเตรียมตัวแล้วก็เดี๋ยว เราไปวัดไอ้ไข่กันนะครับ ตอนนี้นะครับผมกับภรรยานะครับ กำลังเดินทางไป ที่วัดไอ้ไข่กัน นะครับ ส่วนลูกกับหลานตอนนี้เอาไว้ให้นอนอยู่ห้องนะครับ ให้เขาได้พักผ่อน นะครับ ก็มีหลานคนโตคอยดูแล ได้อยู่ นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยว เสร็จจากวัด ไหว้ไข่นะครับ เราก็จะ มารับลูกกับหลาน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถนนที่ สวยถนนริมทะเลนะครับ สวยที่สุดของจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ เขาจะอยู่กับติดริมทะเลเลย นะครับ จะเป็นที่ไหนก็ติดตามชมกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ แกรนด์แคนยอนนะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชกันต่อ นะครับเสร็จแล้วก็คาดว่าน่าจะลงขึ้นกลับกรุงเทพแล้ว แต่ว่า น่าจะแวะอาจจะแวะนะครับแถวประจวบก่อน นะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดไอ้ไข่ต่อนะครับตอนนี้นะครับ ผมก็มาถึงวัด เจดีย์ไอ้ไข่แล้ว นะครับ ก็ตอนนี้ผมมาถึงประมาณ 7 โมงนิดๆนะครับซึ่งเดี๋ยวทางวัดเขาจะเปิด ให้ ไปไหว้ไข่ได้ประมาณตอน 8 โมงก็คือเรามาเร็วนะครับก็ กลัวเรื่องของคนเยอะนะครับเพราะว่าช่วงนี้เทศกาลอยู่ ก็เดี๋ยวรอกันสักพักนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้ไข่กันไปกันครับผม นะครับบริเวณ <coughs> รอบๆวัดเขานะครับเนี่ย ก็จะมีพวกไก่ เนี่ย มีพวกไก่มีพวกพระดงพระแดงนะครับเนี่ย ที่ผู้คนเขามา นำมาถวายแก้บนกัน นะครับเนี่ยรอบๆวัดเลย เยอะมากเนี่ยครับนะดม นี่นะครับต้องบอกว่าเยอะมาก นี่นะครับ นี่เยอะมาก เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมจุดเผาประทัดนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นกองมหึมาเหมือนกันไปกันแล้วก็ด้านนี้นะครับก็มี เป็นพวกพระดงพระแดง นี่นะครับ นี่สังเกต เขาก็จะมีเลขนะครับตามใบ อันนี้ผมมาให้ชมนะครับนี่ อันนี้เป็นจุด เฉพาะนะครับนี่ อันนี้คือสถานที่ที่เขาไว้ จุดประทัดแก้บนนะครับเนี่ย นี่ครับ ต้องบอกว่าใหญ่มาก ก็เอาไว้จุดประทัดโดยเฉพาะนะครับเนี่ย ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินไป จุดที่เขา ไหว้ไอ้ไข่กัน อยู่บริเวณด้านหน้านะครับเนี่ย เนี่ยนะครับตอนนี้ ผมมาถึงบริเวณของ ไอ้ไข่ละ นะครับ นี่นะครับ ไอ้ไข่เด็กวัดแห่ง วัดเจดีย์นะครับนครศรีธรรมราช นี่ผมให้ดูให้ชมนะครับบรรยากาศผู้คนนะครับที่เขามา ไหว้กัน ก็อันนี้ยังช่วงเช้าอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดสายๆบ่ายๆเนี่ย ต้องบอกว่าเต็มพื้นที่นะครับเนี่ย ล้นเลย
ส่งพระก่อน
ตอนนี้นะครับผมกำลังพา ท่านผู้ชมนะครับมาชม ถนน เลียบชายทะเลสิชลนะครับ ก็เขาว่ากันว่าเป็นถนนเลียบชายทะเลที่ สวยที่สุดในประเทศไทย ตอนนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมา บริเวณ ถนนเลียบชายทะเลนะครับ ของเขาพลายดำนะครับเนี่ย อันนี้ที่มาของ คำว่าเขาพลายดำนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมวิว ชายทะเลมุมสวยๆก่อนนะครับเนี่ย ผ่านไปแล้วนะครับ จุดชมวิว ถนนเลียบชายหาดสิชลนะครับ ของนครศรีธรรมราช เดี๋ยวจุดต่อไปนะครับ ผมกับครอบครัวนะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับไป เที่ยวกันต่อที่แกรนด์แคนยอนนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ
Okay.
อีกประมาณ 20 กิโล
นั่นคืออะไรอ่ะ
ก็เห็นไหมอยากรู้ไหมครับ อยากรู้ติดตามชม เดี๋ยวพบกันครับแกรนด์แคนยอน
พ่อเก่ง
ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงแกรนด์แคนยอนนะครับ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้ว นะครับ แต่ว่าตอนนี้มาก็คือเจอฝนตกนะครับเนี่ย เดี๋ยวผม จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมบรรยากาศของแกรนด์แคนยอนนะครับ นครศรีธรรมราช อันนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปนะครับเนี่ย เป็นจุดถ่ายรูปของแกรนด์แคนยอน นี่ครับแกรนด์แคนยอน เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไป ลงไปด้านล่างนะครับ ไปชมบรรยากาศภาพรวมกัน ก็แกรนด์แคนยอนในประเทศไทยก็มีหลายแห่งนะครับ แต่นี่ก็คือเป็น สถานที่หนึ่งนะครับของจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับนี่ นี่นะครับชมตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับ ก็จุดเด่นของแห่งนี้ก็คือเขาจะมี ก็จะมีเป็นแท่ง นะครับภูเขาหินหรือว่าแท่งหินเนี่ยอยู่กลาง บ่อเลย นะครับ เด่นตั้งงานอยู่ต้นเดียว เนี่ย ข้างล่างก็จะมีปลาตัวใหญ่นะครับนี่ ข้างล่างมีปลาตัวใหญ่อยู่ ตัวเบ้อเร่อเลยครับ เดี๋ยวผมพาลงไปชม เอาเร็วให้เข้า นั่งเดี๋ยวนั่ง
ลองตรงนี้มันดิ
ขยับมาให้นี้ลูก
ขอยะแม่บอกแบ่งกัน
เอาเร็วคนละ3ช้อน
เขาไม่กลัว
คนละ3ช้อน ไอ้ให้ช้อนหนึ่งให้เคฟบ้าง
ขอบคุณค่ะ
ถือดีนะเคฟมาทางนี้
มีรหัสไม่เล่นหรอ
มาไปยืนนู้นยืน
เอาไหม ลึกลึกไหมอ่ะ
ให้ตรงนี้เจฟนี่ตรงหน้านี้หน้านี้เดินใกล้ๆ
สามช้อน ฮะ พอปล่อยตอนนั้นยังไม่ให้เลย
ไม่เป็นไร
ตอนนี้เรา
แม่ครับ
โอ้เกียร์ว่างเลยเว้ย
จะกลับแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราจะไป วิ่งยาวกันนะครับประมาณอีก 5-6 ชั่วโมง ไปที่ประจวบเลยอาจจะไปแวะที่ปานหรืออะไรก็ตามนะครับแต่ว่าชุมพรคงไม่เข้านะครับเพราะว่าชุมพรเป็นพื้นที่แดงและถ้าไปเดี๋ยวโดนกักตัวนะครับก็จะวิ่งยาวกัน นะครับก็เดี๋ยวเราขอเดินทางก่อนนะครับ
เราคืนนี้เราจะนอนแถวหาดเกาะกูดนะคะ
ก็ยังพูดอีก เกาะกูดไปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยที่ไหนวะ
ไปแล้วสมองอดกดเลยกด ไปแล้วเรื่อยเปื่อย
อะไรบ้านอะไรกูดกูด
กดปิด
กูดกูดอะ
มั่ว
มั่วอะไรมึงลงให้กูด้วยนะ คลิปนี้ของกูนะ
ตอนนี้นะครับมาถึง จังหวัดประจวบแล้วเดี๋ยวคิดว่า คืนนี้นะครับเราจะ พักที่แถวหาดบ้านกรูดนะครับเพราะว่าเดินทางกันมาหลายวันนะครับติดต่อ ก็เดี๋ยวเราไปหาที่พักที่หาดบ้านกูดกัน นะครับ ยังไม่มีที่พักนะครับ แต่ว่าก็ไปลุ้นเอาหา เขาเรียกหาดาบหน้า
210 น่ะตรงเหมาะ
ก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อนะครับ
ตรงรถออก
สำหรับนี่ครับช่วงนี้เราก็ เดินทางมาเป็นวันที่ 4 แล้วก็เพิ่งได้ที่พักนะครับ ก็ดึกแล้วประมาณ 2 ทุ่ม ก็เดี๋ยววันนี้ขอ นะครับให้ผมกับครอบครัวพักผ่อนก่อนแล้วก็ค่อยพบกันใหม่ในวัน พรุ่งนี้นะครับวันที่ 5 นะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม